สวัสดีครับพบกับKRUAUN JAIDEEนะครับ ในครั้งนี้ก็ ใกล้ที่จะแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการสร้าง two player ในเกมแนวแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งเกมแนวแพลตฟอร์มเนี่ยผมว่าหลาย ๆ โรงเรียนก็น่าจะใช้นะครับ เพราะว่าเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่ ใช้ง่ายสะดวกแล้วก็ได้คะแนนเยอะนะครับ แล้วก็ ใส่ กิจกรรมหรือใส่ ลักษณะของเกม ใส่ option อะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน Two Player ทำอย่างไรนะครับ ง่ายมากๆนะครับ หลายคนบอกโอ้ยงงจังเลย ไม่ต้องงงครับ วันนี้มาสอนง่ายๆเลยพื้นฐานนะครับ เริ่มแรกเปิด Construct ทู ขึ้นมานะครับ เราก็ เปิดขึ้นมาปั๊บนะครับ ผมก็ไปตั้ง Layout Size กับ Windows Size ให้เท่ากัน มันก็จะได้หน้าขนาดนี้ ออกมานะครับ ดังนั้นผม insert new object ออกมาก่อนครับ เลือก sprite ผมตั้งชื่อว่า บี จี อ่า ground ดีกว่า โอเค ground แปลว่าพื้นนะครับ เราคลิกนะครับ แล้ว จริงๆเราจะใส่ภาพก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผม ใช้วิธีการเทสี นะครับ เทสีแล้วกัน เราจะได้ เพื่อความสะดวกนะครับ โอเคครับ ผมก็ปึ๊บย่อมันลงมา สมมุตินะครับ ตรงนี้ท่านสามารถใช้ Tile Background ได้นะครับ แต่อันนี้ผมก็เพื่อความสะดวกนะครับ ผมก็เลยใช้ Sprite อย่างเดียวนะครับ ซึ่ง Sprite ตัวนี้เมื่อเรานำเข้ามาแล้ว ให้ใส่ behavior ให้มันเลยครับ ให้มันเป็น solid เลย การเป็น solid ก็คือเป็นพื้นที่แข็ง นะครับ เป็นพื้นแข็งเป็นก้อนอิฐนะครับ หลังจากนั้นผม สร้าง sprite ขึ้นมาใหม่ อ่ะเอาเข้ามา ผมก็เทสี sprite ที่หนึ่งผมเอาเป็นสีแดงแล้วกัน โอเค แล้วผมก็ย่อ กด shift ค้างไว้นะครับ ถ้าจะให้ขนาดเท่ากัน ผมดึงขึ้นมาหน่อย โอเค วางตรงนี้ นะครับ เอา player หนึ่งก่อนนะครับ player หนึ่งนี่สร้างง่ายมาก เราตั้งชื่อให้กับ sprite ตัวนี้ว่า player หนึ่ง player หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นใส่ behavior ให้มันครับ เป็น แพลตฟอร์มครับ คลิกปุ๊บ เราลอง test ดูครับ เวลาที่เราจะ run นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ Chrome Google Chrome นะครับ ง่ายดีสะดวกนะครับ แล้วก็ run ค่อนข้างเร็วและไม่ค่อยมีปัญหา โอเคครับ เราใช้ปุ่มลูกศรนะครับ กระโดดขึ้น เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังนะครับ ได้หมดนะครับ กดสองปุ่มพร้อมกันก็ได้นะครับ กระโดดไปข้างหน้า กระโดดกลับมาข้างหลังตรงนี้ นะครับ โอเค เราได้ player ที่หนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่พอใจว่าโอ๊ยมันกระโดดได้ไม่สูงเลย เราเปลี่ยน jump strength ตัวนี้นะครับ ให้เป็นสัก แปดร้อย enter ครับ แล้วลองกด เอฟ ห้า ครับ เอฟ ห้า ไม่ได้ run ตรงนี้ก็ได้ ปุ่มของผม เอฟ ห้า มันเป็นเปิดไฟนะครับ โอเค เราลองกระโดดครับ เห็นไหมครับ มันกระโดดสูงขึ้นมากกว่าเดิม โอเค ได้ player ที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ เวลาที่ เราจะเล่นเราจะเล่นแค่นี้มันไม่พอนะครับ เราใช้วิธี คลิกขวาครับ clone object ออกมาแล้ววาง นะครับ มันก็จะได้เป็น ground two โดยอัตโนมัตินะครับ มันจะตั้งชื่อเป็น ground two นะครับ ground two ตัวนี้ให้เราใส่ behavior เป็นแบบ jump through ครับ เราเอา solid ออกไปเลย แล้วบวกด้วย jump through เข้าไปนะครับ โอเค jump through ก็คือสามารถกระโดดผ่านขึ้นมาทะลุขึ้นมาแล้วขึ้นมายืนได้ตรงนี้ นะครับ เรากด Control ครับ ดึง Control ลากดึง Control ลากดึงไป แล้วแต่ท่านนะครับ ท่านจะแบบไหนก็ แล้วแต่ท่านตามใจเลยนะครับ ว่ามันจะสามารถกระโดดถึงไหม โอเค เราลองมา test กันดูว่ามันจะกระโดดถึงไหมครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ปึ๊บ อ่า ผมอยู่ใต้นี้ ผมกระโดดปึ้ง เห็นไหมครับ ผมสามารถขึ้นมาขึ้นมายืนได้ โอเค นี่คือ jump through นะครับ ถ้าเราใส่ตรงนี้เป็น solid มันก็ได้ แต่มันจะกระโดด ข้ามไม่ได้นะครับ โอเค เราได้ player หนึ่งแล้วนะครับ ไม่ต้องเขียน event ใดๆทั้งสิ้นสำหรับ player หนึ่งนะครับ อ่า player หนึ่งนะครับ ให้ ตรง behavior นะครับ default control ตัวนี้ default controls ให้เป็น yes นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มลูกศรธรรมดา โอเค หลังจากนั้นทีนี้เรามาทำ player สอง ครับ ผมก็โคลน คลิกขวาครับ clone object type ถ้าเป็นรูป ถ้าท่านในเกมของท่านเนี่ย ท่านจะโคลนแบบนี้ หรือว่า อันนี้มันมันเป็นแค่สีผมเทสีลงไปนะครับ ของท่านอาจจะเป็นรูป รูปอะไรอะรูป เด็กรูปผู้ชายรูปปีศาจอะไรทั้งหลายก็แล้วแต่นะครับ อ่าผมเอาขนาดให้มาเท่ากัน นะครับ Ctrl C ผมคลิกตรงนี้ Ctrl V ครับ Enter หลังจากนั้นผมดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ผมเข้าไปเทสีเป็นสีเขียว โอเค ผมเอามาไว้ตรงนี้ จะสังเกตว่า Player สีเขียวตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ชื่อมันเปลี่ยนเป็น Player สอง เห็นไหมครับ สีแดงเป็น Player หนึ่ง สีเขียวเป็น Player สอง นะครับ เราจะมาสั่งให้ Player สอง มันทำงานกัน นะครับ ซึ่ง เมื่อกี้เราให้ Player หนึ่ง เป็นแพลตฟอร์มแล้ว Default Control เป็น Yes ใช่ไหมครับ เรา มาคลิกดูที่ Player สอง ครับ มันยังเป็น Yes เหมือนกัน ต้องทำให้เป็น No ครับ อ่า สั่งให้เป็น No แล้วท่าน ก็เซฟไป ผมเซฟให้ดูก่อนละกันนะครับ Test to player อ่า ผมทับซ้ำไปเลยกันผมเคยเซฟไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาสั่งให้ player สอง เนี่ย มัน กระโดดได้เหมือนกันนะครับอ่าผมลอง test ดูก่อน ใน player หนึ่ง มันจะกระโดดใช่ไหมครับ ไปไหนต่อไหนก็ได้ แต่ใน player สอง กดปุ่มไหนมันก็ไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะมาสั่งให้ player สอง มันทำงานนะครับ ง่ายมาก เริ่มเลยครับ อย่างแรกสิ่งที่เราจะทำให้มัน เคลื่อนที่ได้คือเราต้อง เราต้อง input มันเข้าไปใช่ไหมครับ วิธีการ input ก็คือต้องใช้คีย์บอร์ด นะครับ เราดับเบิลคลิกครับ ตรงไหนก็ได้ เนี่ย ดับเบิลคลิกตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าคีย์บอร์ด นะครับ โอเค เราได้ Object ที่เป็นคีย์บอร์ดเข้ามาแล้ว มันก็จะมาอยู่ใน panel ด้านข้างทางด้านขวาทางนี้นะครับ หลังจากนั้น เริ่มเลยครับ เมื่อ คีย์บอร์ด key is down ทำไมถึงเลือก key is down ก็คือเมื่อกด key is down คือกดค้างไว้ นะครับ กดค้างไว้ แต่ถ้าเป็น on any key press ก็คือกดปุ่มไหนก็ได้ครั้งเดียว อันนี้ on key press นะครับ มันก็จะมีตัวให้เลือกนะครับ อันนี้เมื่อปล่อย เมื่อปล่อยนะครับ on release on key release ตัวนี้คือเมื่อเมื่อปล่อยปุ่มนะครับ เราจะเลือกตัวนี้เพราะว่าเวลาเราเราให้มันเดินทางเนี่ย หรือให้มันขยับเนี่ย เราจะกดปุ่มค้างไว้นะครับ key is down หลังจากนั้นเรากดคลิกครับ เลือกอะไร ผมจะให้ไปทางขวาก่อน ทางขวาผมจะให้เป็นปุ่ม D นะครับ โดยธรรมชาติของเกมนะครับ ถ้ามี two player ถ้าไม่ได้ใช้ลูกศรเนี่ยมักจะใช้ปุ่ม A W แล้วก็ D นะครับ A ไปทางซ้าย W คือ jump กระโดด D คือขวานะครับ ผมกดปุ่ม D เข้าไปไหมครับ ตัว D มันจะขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเรากดโอเค กดดันลงไปครับ เมื่อเรากดปุ่ม D key is down ให้ให้อะไรครับ ให้ player สอง ของเรา มัน set simulate ครับอ่าให้มัน set simulate นะครับ เมื่อกี้บอกว่าเราจะให้ไปทางขวา เราเลือกครับ มันจะมี left right jump นะครับ เราเลือก right right ตัวนี้คือทางขวา โอเค นะครับ หลังจากนั้น เราสร้างอีเวนต์ขึ้นมาใหม่ครับ add event เข้าไป แล้วไปที่คีย์บอร์ดครับ ตัวเดิมเลย key is down เราจะให้อ่าเราคลิกก่อนครับ คลิกเข้าไป เราจะให้มันไปทางซ้ายนะครับ ผมกดปุ่ม A อ่า D ขวา A ซ้าย เราจะกด enter เลยก็ได้นะครับ หรือแล้วก็กด done ตัวนี้นะครับ แล้วไป add action เนี่ยมันก็คือ play สอง play สอง ให้มัน set simulate เหมือนกันนะครับ simulate control ตัวนี้ให้มันไปทางซ้ายปึ๊บนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ถ้ากดปุ่ม กดปุ่มอะไรกระโดด กดปุ่ม W อ่ากดปุ่ม W แล้วให้ player สอง นะครับ set simulate control นะครับ simulate control ตัวนี้ให้เป็น jump โอเค save ครับ ทีนี้เรามาลองเล่นกันดูครับว่ามันจะทำงานให้เราไหมนะครับ โอเค ผมปิดตัวนี้ เอาละครับ ผมใช้ลูกศรนะครับปึ๊บปึ๊บ ขึ้นมานะครับ ผมจะลองกด player สอง นะครับ ไปทางซ้าย มาแล้วกดปุ่มใช่ไหมครับ ไปทางขวากดปุ่ม D กดปุ่ม W กระโดดครับ กับกด สอง ปุ่มก็กระโดดได้เหมือนกันเห็นไหมครับ อ่า นี่คือ two player ง่ายมากๆนะครับ ง่ายมากๆนะครับ เทคนิควิธีการที่จะเอามาใช้ในเกมนะครับ ใน Construct ทู ยังมีอีกมากมายนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เป็นพื้นฐานง่ายๆ ในการสร้างเกมแพลตฟอร์ม ถ้าเราสร้างได้แค่นี้เราก็สามารถที่จะไปต่อยอดเกมนะครับ ในลักษณะอื่นๆ ในการใส่ behavior ในการใส่เอฟเฟกต์ในการใส่เสียงใส่อะไรต่างๆนะครับ ก็ เกมที่สอนมาตรงนี้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนได้มีพื้นฐานในการที่จะไปสร้างเกมอย่างมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ได้ใช้ความรู้ที่มีครับ ยังไงก็ฝากเพจนะครับ เพจ Construct two with KRUAUN JAIDEE ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเพจตรงนี้ก็เป็นเพจที่เปิดมาได้เวลาอันพอสมควรนะครับ ก็สอนนะครับ แล้วก็แนะนำต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าใครที่หรือโรงเรียนหรือคุณครูหรือนักเรียนท่านใดนะครับ ผู้สนใจท่านใดที่แบบว่าเอ่ออยากจะเรียนตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ด้วยวิดีโอนี่นะครับหวานก็มีคอร์สให้นะครับลดพิเศษนะครับ ก็ดูได้นะครับทั้งสามคอร์ส คอร์สแรกก็เป็นสอน ซี เอ ไอ นะครับ สอนสร้าง ซี เอ ไอ ตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ไปจนถึงออกมาเป็นแผ่น ดี วี ดี เป็นแผ่นที่ส่ง ซี เอ ไอ ส่งเป็นโปรเจกต์ ส่งเป็นผลงาน ส่งเป็นได้หลาย ๆ อย่างนะครับ คอร์สที่สองคือ ยี่สิบ Reskin นะครับ เอาเกมนะครับ เกมพื้นฐานบ้าง เกม advance บ้าง มา reskin นะครับ ให้เป็นเกมของเราเองนะครับ ปรับเปลี่ยนวิธี มีเทคนิคเยอะแยะนะครับ เทคนิคมากมายเลยในการที่จะแก้ไขเกมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Course iOS Dev ตัวนี้นะครับ ก็จะสอนและแนะนำวิธีการ build app iOS ออกมานะครับ ซึ่งก็เนี่ยครับ รูปร่างหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสามชุดนะครับ ก็ช่วงนี้ยังลดราคาพิเศษอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวถ้ามีการจะสอนเกมอะไรอย่างไรอีกนะครับ ก็จะมาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ไปแล้วครับ